เรา
หนูจะทำเต็มที่ค่ะ โอเค
มีใครพอเดาได้ไหมว่าจะมีการแข่งขันอะไรอ่ะ
แข่งกินพาย แข่งกินเค้ก แข่งกินเค้ก
พวกเขาไม่ยอมแม้แต่ให้เราเห็นว่าทำอะไรกับสนาม อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ควรบอกคู่แข่งขันหรือว่าจะแข่งอะไรกันนะ
มันอาจเป็นอะไรก็ได้
อะไรก็ได้เหรอ แล้วเราจะเลือกชุดยังไงล่ะเนี่ย
ฉันอยากช่วยจริงๆ แต่ฉันคงต้องโฟกัสไปหาคำตอบว่าทำไมเรนโบว์แดชถึงกลายร่าง แล้วเจอกันนะ ดูเหมือนเธอควบคุมทุกอย่างได้แล้ว ไม่มีอะไรต้องกังวลหรอก เฮ้ย เฮ้ทไวไลท์ยังไม่ได้ข่าวจากเธอเลยเดาว่าเธอคงต้องยุ่งมากๆกับตำแหน่งเจ้าหญิง ตอนนี้ฉันอยากได้คำแนะนำของเธอยิ่งกว่าตอนไหน เรื่องก็คือฉันได้รับมอบหมายให้ควบคุมเวทมนต์ที่แคนทลอตไฮนี่ แม้ว่าฉันจะยังไม่เข้าใจ